ขอเชิญ เอฟ ซี รายการ โอ๊ค วี ไอ พี ผู้มีจิตศรัทธาและผู้ใจบุญทุกท่านนะครับ ร่วมทำบุญบูชาพระอุปคุตรุ่นขุนดงมหาปราบนะครับ โดยมีท่านพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรเป็นประธานในพิธีนะครับ พิธีปลุกเสกจะเริ่มวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะครับ โดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังระดับประเทศร่วมกันปลุกเสก รายได้ทั้งหมดนะครับนำไปสร้างพระมหาเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ หลังจากที่เราบูชาวัตถุมงคลพระอุปคุตแล้วเราจะทำลายบล็อกทันที จะมีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวและจะไม่มีรุ่นต่อไปแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถร่วมบูชาได้ทางเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ หรือเพื่อนๆที่ไม่ต้องการบูชาพระแต่ต้องการร่วมทำบุญคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังศรัทธาก็สามารถโอนที่บัญชีที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขออนุโมทนาสาธุบุญทุกท่านครับ และเพื่อนๆสามารถเข้าไปติดต่อสอบถามดูรายละเอียดดูรุ่นของพระอุปคุตได้ทางเพจที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ทักไปที่เพจได้เลยครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับ ณ อริสาคลินิก สถาบันเสริมความงามนะครับ เรื่องความงามเรื่องความสวยไว้ใจเรามาที่นี่จบครบทุกความหล่อสวย เพื่อนๆสามารถสอบถามโปรโมชั่นได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ และถ้าบอกว่ามาจากรายการ โอ๊ค วี พี หรือเป็น เอฟ ซี ท่านเรวัชรับส่วนลดพิเศษได้เลย ติดต่อไปได้เลยนะครับ
ทีแล้วนะครับ นี่มีพิธีพุทธาภิเษกเจิมรถแล้วครับ ไล่ผี <laughs> สงสัยแข่งกับหมอปลานะฮะ <laughs> เออ ซื้อเหรียญโบราณผม ให้ ให้ผมโอนตังค์ให้ก่อนหกร้อยโอ้ย อย่าไปเชื่อคุณต้น จะซื้อเหรียญโบราณคุณล้านเก้าให้ พวกแก๊งหลอก แก๊งหลอกลวงครับ ก็เขาจะซื้อเราเนี่ย จำไว้อย่าจ่ายตังค์มึงจะหลอกกูยังไงช่าง มึงโอนมาให้กู นะครับ ท่านท่านอย่าไปเชื่อนะ อย่าไปเชื่อนะ นี่ไลฟ์สองช่องเลย บัวตูมบัวบานเลย สมหมายกับผมไม่เคยทำงานร่วมกันครับ ไม่เคยทำงานร่วมกันครับ สิบห้าปีบอกขอฝึกข้าวหลามสักสิบห้าปีจะมาดวลกับผม
พรุ่งนี้วันครบรอบ
โอ้ยกูก็แก่ ไปแล้วนะครับไปเกิดใหม่แล้วผมสิบห้าปี
พรุ่งนี้วันครบรอบอะไรเหรอคะ
อะไรนะ
พรุ่งนี้วันครบรอบอะไรอ่ะ เห็นเขาบอกพรุ่งนี้วันครบ
พรุ่งพรุ่งนี้วันครบรอบอะไรวะ
เขาบอก
ฮะ
เห็นเขาบอกว่าพรุ่งนี้ เอฟ ซี จะมาพรุ่งนี้
หนึ่งปีค่ะคุณพ่อ
หนึ่งปีอะไรนะ
หนึ่งปีที่ตั้งแต่วันที่คุณพ่อไปออกรายการโหนโหนกระแส
อ๋อหนึ่งปีกำนันนกแล้วมั้งไปออกรายการโหนกระแสบ้าง
อ๋อ
ไม่รู้
อ่าฮะ
นะครับ
เห็นเขาบอกหนูไม่มาพรุ่งนี้เขาบอกพรุ่งนี้หนูมาไม่ได้
อืม ก็ผมหายไปจันทร์อังคารพุธพฤหัส ใช่ไหม เท่ากับหายไปสี่วันนะแต่วันศุกร์ผมมาไลฟ์ให้ท่านหนึ่ง วันเสาร์นี่ล่อไปสามเป็นสี่แล้ว <laughs> ครบแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แถมให้อีกสองมื้อนะครับ มื้อเช้ากับมื้อกลางวันนะครับ <laughs> ไม่แล้วครับตอนนี้ถือศีลเจริญภาวนาแล้วผมนะฮะ <laughs> โยนปืนให้ตำรวจน้ำฝึก คือ ไม่ใช่ผมนะที่โยนโยนข้าวหลามให้ตำรวจน้ำไปงมอ่ะ คือมนุษย์กบครับเดี๋ยวนะ แกชื่อพี่อะไรวะ เป็นรองเป็นรองผู้การครับ ตอนนี้มนุษย์กบเนี่ยฝึกมนุษย์กบเนี่ย เราอยากจะรู้ว่ามันมีความสามารถหรือเปล่านะครับก็ชักข้าวหลามมาได้ก็โยนลงน้ำเลยมึงไปงมมาให้กูนะครับ <laughs> ปรากฏมันงมไม่ได้ปืนหายไปเลยมั้ย <laughs> ในแม่น้ำเจ้าพระยาโคลนมันเยอะนะมา เดี๋ยวชื่อพี่อะไรนะผมจำไม่ได้ ตัวสูงสูง อย่างผมเนี่ยครับนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นสามสิบ ดูสิชื่อติดอยู่ตรงเนี้ยนะฮะ ผมไม่ไว้ใจไงมันจะงมของผมจะเจอหรือเปล่าไม่รู้ถ้าไปแล้วมันมุดโคลนคือ น้ำแม่น้ำเจ้าพระยามันขุ่นและน้ำมันไหลด้วยและโคลนมันเยอะนะครับพวกนี้จะ ถ้างมยังไงเขาก็เจอเขาจะแบ่งเป็นตารางแล้วใช้มือคลำไปเรื่อยคลำไปทีละตารางเมตรตารางเมตรครับ เจอ นะฮะ และระดับข้าวหลามมันใหญ่ครับเจอ เหรียญบาทมันยังเจอเลยมันมีอุปกรณ์ช่วยด้วย ผมไม่เคยไปอบรมครับหน่วยซิล หน่วยซิลนี่หนักนะ หน่วยซิลของทหารเรือเนี่ยหลักสูตรการอบรมใน ประเทศไทยเวลาเนี้ย ถือว่าหลักสูตรที่โหดที่สุดก็คือ หน่วยซิลนะครับ ไอ้ฝึกอื่นนี่ยังพอว่า แต่ให้มันฝึกไอ้ท่าขึ้นจากน้ำเนี่ยอยู่ใต้น้ำและขึ้นจากน้ำเร็วเนี่ย แม้เด็กเสียประสาทกันหมดเลย มีเพื่อนผมไปฝึกนะเขาจบโรงเรียนนายเรือเสร็จก็ไปฝึกหน่วยซิล คือพวกตำรวจน้ำหรือทหารเรือเนี่ย เขาจะต้องพยายามเอาเหรียญหน่วยซิลมาให้มนุษย์กบอะ ไปฝึกมาแล้วมันมันขึ้นจากน้ำเร็วไปหน่อยมั้ง มันกลายเป็นประสาทเสียผมเรียกเพื่อนเนี่ย มันเดี๋ยวรุ่นเดียวกับไอ้เฉลิมพลน่ะ เรียกมันปุ๊บมันก็หันมาผลที่สุดต้องออกจากตำรวจอะตอนยศร้อยตำรวจโทอะ มา เรื่องว่ายน้ำนี่สมัยหนุ่มๆมันก็ว่ายได้ครับการประคองตัวการอยู่ในน้ำ แต่เขาฝึกเอาความอดทนไงฝึกเอาความอดทนหนัก ผมไปฝึกก็ไม่ผ่านหรอกครับหน่วยซิลอะ ผมจะฝึกหลักสูตรบนบกครับ ก็ไปฝึกนี่ หลักสูตรบนบก เสือต้องอยู่ป่าผมไม่ใช่ฉลาม <laughs> นะครับ ลงน้ำนี่เกือบแย่ครับ ไอ้ผมนี่มันรุ่นรุ่นเสือก็พอว่ายน้ำได้นะครับแต่มันว่ายได้แค่ข้ามแม่น้ำเท่านั้นทะเลนี่ไม่เอาอะ ทะเลมันไร้ขอบเขตนะครับ และอารมณ์ของทะเลนี่มันไม่แน่นอนนะครับ มันจะเกิดพายุบุกแคมมาตอนไหนก็ไม่รู้นะฮะ
อะไรคะยังฝืนละ อะไรจ๊ะ กินข้าวหรือยัง กินแล้วค่ะกินอะไรล่ะ เอาไหมกินข้าว
ใช่ ถ้าหนีผมนะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ
คนร้ายที่หนีผมเนี่ยส่วนใหญ่จะหนีลงทะเลครับ มันหนีลงทะเลแล้วผมเบื่อตามผมขี้เกียจตามครับ แล้วมันเช็คลำบากนะ หนี สมมติคนร้ายหนีลงทะเลนะเรารู้แล้วอยู่เรือประมงลำนี้นะ มันไม่มีบัญชีลูกเรือแน่นอนนะบัญชีลูกเรือ มันเปลี่ยนจากเรือลำนี้ไปเรือลำนั้นเป็นปีมันก็ไม่ขึ้นมา ผมไม่ขี้ขี้ขี้เกียจตาม สามห้าเจ็ดกับสิบเอ็ดแบบไหนดีกว่ากันนะฮะถ้าท่านตัวคนเดียวนะ ให้ใช้สิบเอ็ดมม เพราะมันมีแหนบบรรจุกระสุนสำรองนะ แต่ถ้ามีหลายคนไปหลายคนเนี่ยก็ใช้สามห้าเจ็ดได้ นะครับแต่ผมใช้คู่กันไง ใช้คู่กัน ใช้สามห้าเจ็ดจะดีกว่าสี่สี่ครับ เพราะมันมีกระสุนซ้อน ยิงนกตกปลาได้อะมานะฮะและกระสุนมันถูกไง สี่สี่นี่ไว้สำหรับเวลาเข้าป่าใหญ่ๆ เจอหมี เจอหมีเจอกระทิงเจอช้างอะไรอย่างเงี้ยมันพอหยุดได้นะฮะ จุดสามแปดซูเปอร์เก้ามมให้ใช้เก้ามมครับจุดสามแปดซูเปอร์มันเป็นปืนเป็นข้าวหลามสมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ย มัน มันแอคแข่งกันครับ เมื่อก่อนฝรั่งมันจะใช้ ขนาด เจ็ดจุดหกห้า คือ ถ้าทางฝั่งอเมริกาจะเรียกจุดสามสองนะครับ ฝรั่ง ยุโรปมันใช้เก้ามม อเมริกาข่ม ออกจุดสามแปดซูเปอร์มาให้แรงกว่าเก้ามมให้แรงกว่าเก้ามมนะครับมันก็จะ นิยมทางโซน ทางโซนอเมริกานะฮะและจะใช้ข้าวหลามทรงหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะฮะ ผมก็ชอบนะมันคลาสสิกนะ จุดสามแปดซูเปอร์นี่คลาสสิกครับ คือใช้คู่กับสามห้าเจ็ดไง ฉุกเฉินแล้วเอากระสุนจุดสามแปดซูเปอร์ มาใส่จุดสามห้าเจ็ด ยิงได้ครับ แรงดันในรังเพลิงมันประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ด สามหมื่นเจ็ดพันห้า เท่าๆกันฮะ ระดับข้าวหลามพกสั้นนะครับ ท่านกิติโชติแสงนินโอ้ยท่านกิติโชติแสงนินท่านเป็นมือปราบครับพลตำรวจโทกิติโชติแสงนินท่านเป็นมือปราบครับ แล้วท่านเป็นนักยิงปืนทีมชาตินักยิงปืนอันดับหนึ่งเลย เป็นคนที่ถูกวางตัวให้เป็น sniper จัดการตี๋ใหญ่ นะครับพี่กิติโชติแสงนินครับ ท่านกรุณาส่งไลน์มาทักผมทุกวันเลยครับมาก็มีท่านพลตำรวจโทกิติโชติแสงนินแล้วก็ พลตำรวจเอกวุฒิชัยศรีรัตนวุฒิเนี่ย ท่านก็จะส่งไลน์มาท่านเมตตาผมฮะ รุ่นครูบาอาจารย์นะครับเรียกว่ารุ่นครูบาอาจารย์นะครับ แต่เราก็เรียกพี่นะครับเรียกพี่ นะครับ อย่างท่านพลเอกวุฒิชัยศรีรัตนวุฒิซึ่ง เป็นอดีตนายกสโมสมาคมพนักงานสอบสวนเนี่ยตอนนี้เป็นอุปนายกที่ปรึกษาใหญ่เนี่ย ผมก็เรียกพี่ศรี อย่างท่านพลตำรวจโทกิโชติแสงนินก็ เรียกพี่กิติโชคนะครับ น่าท่านน่าจะอายุแปดสิบกว่าแล้วนะครับแปดสิบห้า แปดสิบหกแล้วท่านอายุยืนครับ เอ็ม สิบหก ใช้ตลอดเลยครับไม่ใช่ใช้ในกรณีไหนนะครับ เอ็ม สิบหก นี้ใช้ตลอดเลย นะครับ สมัยก่อนเลยเริ่มรับราชการเนี่ยเราใช้ เอ หนึ่ง ใช้ เอ หนึ่ง ยาวๆอ่ะนะฮะ แต่ผมมาดัดแปลงไง ไอ้ท่อนล่างเป็นของหลวงถูกต้องเลยแต่ท่อนบนเราก็มาดัดแปลงตัดลำกล้องให้เหลือ ผมตัดลำกล้องเหลือสิบ กว่านิ้วอะนะครับตัดลำกล้องเองเจาะรูแก๊สเองนะครับแล้วก็ ทำกระโจมมือเองนะครับ พานท้ายก็หดเอง มันยาวเกะกะงานผมต้องซ่อนไปอ่ะผมต้องซ่อนไป เมื่อก่อนจะใส่ถุงทะเลไง มันต้องใส่ถุงทะเล <coughs> ถอดเป็นสองท่อนเดี๋ยวมันก็ยิงไม่ทัน นะครับ เอ็ม ทู คาบินก็ใช้ครับผมตัดเหลือสั้นนิดเดียวครับ ตัดเหลือสั้นนิดเดียว ท่านสมเกียรติพ่วงทรัพย์รู้จักครับท่านเป็นมือปราบใหญ่เลย เนี่ยมือปราบตีใหญ่ตัวจริงเลยนะครับ ตามล่าตามฟัดกับไอ้ไอ้ไอ้ตีใหญ่มาสมัยท่านเป็นพันตำรวจโทสมเกียรติพ่วงทรัพย์ครับ เป็นลูกพี่ของพันตำรวจเอกบรรดลตันทไพบูลย์นะครับ เพราะมันไปก่อเหตุในเขตท่านสมเกียรติพ่วงทรัพย์นะครับ ที่จริงมือปราบตีใหญ่เนี่ย มีหลายท่านเลยนะครับ เป็นทีมนะฮะเป็นทีม แต่พี่บรรดลตันทไพบูลย์นี่ปลอมตัวไปก็มีบทบาทมากหน่อยนะครับอสตลอยากซื้อสักกระบอกก็เป็นเก้ามมครับ ท่านภูมิ ภูมินทร์พุ่มพันธุ์ม่วงท่านเอ็มฮะ รู้จักดีครับเก่ง เก่งเอ็มนี่เก่งไอเอ็มเนี่ยนะฮะ เอ็มเขาเป็นรุ่นน้องลูกชายผมอีกนะครับ ลูกชายผมเป็นนายร้อยตำรวจคนโตรุ่นห้าสิบเอ็ดนะ ไอเอ็มนี่ ภูมิไอไอเอ็มนี่ นายร้อยตำรวจรุ่นห้าสิบสองฮะแต่ว่าเขา ยศเข้าไปเร็วไงลูกชายผมยังเป็นแค่รองผู้บังคับการอยู่ปีที่ห้าแล้วนะฮะแต่ว่าท่านเอ็มนี่เป็นรองผู้บัญชาการปีที่สองแล้ว นะครับมันอยู่ที่บุญเก่าฮะบุญวาสนาเก่านะครับ เขาเป็นครูฝึกให้ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยไงผู้หลักผู้ใหญ่ ไว้ใจนะครับ น่าจะได้เป็นผู้บัญชาการแล้วมั้งน่าจะได้เป็นพลโทนะครับมา ที่เร็วๆรุ่นห้าสิบก็จะมีท่านท่านก้องเนี่ย ท่านก้องผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยนะครับอันนี้รุ่นห้าสิบ ท่านสำราญนวลมานี่ก็เป็นผู้ช่วย เป็นผู้ช่วยผบตรแหละ นะครับไอ้รุ่นห้าสิบเอ็ดนี่ก็มีเร็วๆก็มีอยู่สองคน เป็นผู้การตมหกอ่ะ ผู้การตมหกที่ว่า ยกเลิกไอ้วีซ่าของไอ้ฝรั่งที่ไปเตะหมอเนี่ย นะครับ จุดสี่สี่ผมวิสามันไปกี่รายจำไม่ได้ครับ จำไม่ได้ไงแต่ผมเป็นคนพกจุดสี่สี่ประจำตัวอยู่ บาเลต้ากับสิบเอ็ดมมคือถ้าท่านจะใช้อย่างนี้ครับข้าวหลามเนี่ย ข้าวหลามที่ จะใช้ในการป้องกันตัวนะ ไม่ได้เป็นฝ่ายไปยิงเขานะเป็นฝ่ายจะถูกยิงให้ใช้ปืน double action ให้ใช้ข้าวหลาม double action เช่น Beretta เก้าสิบสอง เอฟ เอส นะครับ หรือ รีวอลเวอร์ลูกโม่เป็นฝ่ายจะถูกยิงนะ ให้ใช้รีวอลเวอร์กับ เป็น double action นะครับ แต่ถ้าเป็นฝ่ายจะไปฟาดเขา ก็ใช้เป็น single action เช่นเหมือน ยู เอส Army นะครับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งทรงอย่างนั้น รายละเอียดคุยกันยาวแต่ให้ให้เชื่ออย่างนี้นะครับ ฝ่ายจะถูกยิงเนี่ยจะเป็นอบตเป็นนายกเป็นสจอะไรเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะมาประกบยิงเมื่อไหร่ กระตุกมามันก็จะได้สวนไปได้เลยปึ๊บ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 เข้าไปนะครับ แล้วถ้าเกิดกระสุนมันด้านท่านสามารถเหนี่ยวซ้ำไปได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะสองครั้งสามครั้งมันก็แตกนะครับ อันนี้เป็นหลักการคิดนะครับ หลักการคิด แต่ถ้าเตรียมพร้อมแบบทหารหรือตำรวจที่จะเข้าไปทำงานก็ขึ้นลำเขาไว้เซฟเขาไว้แล้วก็เข้าไป นะฮะ เข้าไปชาร์จได้ มันลำบากนะไอ้ตำรวจที่ไปหยุดสิบล้อข้างแล้วเขาก็ต้องไปใช้ปืนยิงยางเนี่ย เขาก็ทำถูกแล้วครับ เขาก็ทำถูกแล้วเพราะว่า มันทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้อะ กล้องเกิ้งแม่งเต็มเลยกล้องหน้ารถก็เต็มกล้องวงจรปิดก็เต็มเลย ขืนไปทำอะไรก็ติดคุกอีกตำรวจติดคุกอีกแต่ถ้าผมนะ กูวิ่งไปห้ามมึงอะกูก็ลั่นใส่ ถากใบหูมึงอะให้กระจกข้างแตกกระจกหน้าแตก ไม่ได้ไปยิงหัวมันนะ ปุ้งเข้าไปเนี่ยถากกระจกให้กระจกข้างมันแตกกับกระจกหน้าแตกเนี่ย มันจะเกิดความรู้สึกอย่างนี้ครับ มันอยู่ในรถมันล็อกรถเกิดความรู้สึกปลอดภัยแต่ถ้าเกิดเราตุ้มเข้าไปโดนกระจกข้างมันแตกเนี่ย มันเกิดความรู้สึกเป็นผลทางด้านจิตวิทยามันเกิดความรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยแหละกระจกหน้ามันก็จะเป็นฝ้ามันจะแตกมันเกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยแหละ นะครับ แล้วก็กดกระสุนยางไปเลยลูกซองกระสุนยางหรือไม่นั้นก็โยนแก๊สน้ำตาใส่มันไปแต่ตำรวจสายตรวจมันไม่มีอุปกรณ์อย่างนี้ไง มันหาไม่ได้อะฮะ มันหาไม่ได้ แต่ถ้าไม่มีคนเห็นผมก็ล่อกระบาลแม่งตายห่าไปเลย เอาไว้ไม่ได้ ไอ้พวกบ้าๆเนี่ย ต้องทำให้กระจกแตกครับ เหมือนพวกอยู่ในรถอะขับกระแทกซ้ายกระแทกขวาเนี่ย ผมไม่ไปยิงยางนะครับผมยิงใส่กระจกรถเลยแต่อย่าให้ไปโดนตัวคนนะถ้าโดนตัวคนแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันเกินกว่าเหตุเพราะการที่จะไป วิสามัญได้เนี่ยมันต้องป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุอันตรายใกล้ถึงแก่ชีวิตนะครับ เพื่อให้กระจกข้างมันแตกนะ ถ้าลองนั่งในรถสิ คุณนั่งในรถเนี่ย แล้วคุณเปิดกระจกกับปิดกระจกที่มีฟิล์มเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกแตกต่างกันนะครับมันได้ผลทางด้านจิตวิทยา พอกระจกเนี่ยถ้ามันร้าวหน่อยนะมันทุบแตกง่ายครับ แต่ว่าผมหยุดครับผมหยุด นะครับ ผมหยุด หยุดได้ฮะมาเนี่ย ยิงยางมันไม่หยุดแล้วครับแม่งก็ยังบดยางไปเหลือแต่เหล็กมันยังขับได้เลย ใช่มันยิงแบบนั้นอันตรายครับเด็กแม่งยิงเนี่ยยิงยางปุ๊กปุ๊กปุ๊กกระสุนเข้าไป แต่ตำรวจเขารู้วิธียิงครับ ถ้าเกิดยิงตามไปเงี้ยมันฉลับลงพื้นแล้วจะกระเด็นไปถูกคนอื่นตำรวจเขาจะยิงลงพื้น ปึ๊ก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 ยิงพื้นกระสุนมันก็จิกไปที่ ยางมะตอยอ่ะแต่ถ้าเป็นถนนปูนก็อันตรายเหมือนกันนะ มาเนี่ย แล้วมันจะยิงมั่วกันโดนกันเองนะตำรวจนะ นะครับ
ขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ที่วัดสถิตชลทานหรือวัดไร่จังหวัดปัตตานีนะครับตอนนี้ก็ได้สร้างดำเนินการไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับยังรับโอนรับบริจาคอยู่นะครับขอกราบขอบพระคุณและขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเฮงๆไม่เจ็บไม่จนตลอดปีครับผม สวัสดีครับผมโอพีครับวันนี้ผมมาอยู่กับพี่อ้วนและพี่สอนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณมากเลยที่มาติดตั้งเครื่องกรองน้ำดีๆให้บ้านผมก่อนอื่นเลยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วผมขอถามนิดนึงเครื่องกรองน้ำตัวนี้เป็นของพี่สองคนเองใช่ไหม
ครับผม
แล้ว ทำไมเครื่องกรองน้ำตัวนี้ถึงเจาะจงติดให้บ้านผมมันมีความพิเศษกว่าตัวอื่นยังไงฮะ
อ่าเครื่องกรองน้ำอันนี้มันสามารถขจัดโคลนกลิ่นแล้วก็บางทีเราอาบน้ำเราจะรู้สึกคันตัวแต่พอติดตั้งเครื่องเขาเรียกกรองดักหน้ามากดักตะกอนดักกลิ่น
ครับ
อ่ามันจะทำให้น้ำเราใสสะอาด
แล้วราคาติดตั้งชุดนี้กี่หมื่น
ปกติมัน หมื่นสองพันแปดร้อย บาทแต่ถ้ามาจากรายการพี่โอ๊ค
ครับ
วี ไอ พี เราจะติดให้ราคา หกพันแปดร้อย บาท
หกพันแปดร้อย บาท
ใช่
โอ้โหเหมือนได้ฟรี
ใช่
แล้วท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดมาจากรายการผมขออย่างหนึ่งได้ไหมฟรีค่าติดตั้งได้ไหมค่าแรง
ได้ค่ะฟรีค่าติดตั้ง
นะ ในบริเวณ
อ่าไม่เกินสองร้อยโล
จากนครสวรรค์
จากนครสวรรค์
สิงห์บุรีอุทัยสุพรรณ
ได้หมดครับ
ขึ้นไปทางเหนือ
ไม่เกินสองร้อยโล
ไม่เกินสองร้อยโล
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เอฟ ซี ที่ชมรายการผมแล้วอยู่จังหวัดไกลๆก็ไปได้หมด
ได้หมดทั่วประเทศ
เพียงแต่ว่าขอค่าน้ำมันให้หน่อยนะครับ
นึกว่าสงสาร
ครับสุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่อ้วนแล้วก็พี่สอนด้วยที่มาติดตั้งให้บ้านผมวันนี้นะครับแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยท่านผู้ชมครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้ เบอร์พี่อ้วนแล้วก็เบอร์ของพี่สอนนะครับแล้วก็บอกมาว่าจากรายการ โอ วี พี ติดต่อมาได้เลย
ใช่
ติดตั้งฟรีทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ใช่
สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่า
ด้วยประสบการณ์ ยี่สิบ ปี เราจึงคัดสรรสิ่งดีๆให้กับคุณ
ครับ